สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสยามดารานิวส์ครับ วันนี้อยู่กับผมนนท์ที่จะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตข่าวสารต่างๆ ในวงการบันเทิง และตอนนี้ช่วงแรกของเราก็พร้อมอยู่แล้วกับข่าวหน้าหนึ่งครับ เริ่มต้นข่าวหน้าหนึ่งในวันนี้ครับจะพาไปดูข่าวของสาวแยมมัทธิรา เธอนั้นก็ปฏิเสธว่าหนุ่มอาร์ตพศุตม์ไม่ได้ตามจีบอย่างที่มีคนเมาส์กัน แต่ยอมรับว่าสนิทกันในฐานะพี่น้องครับ
เป็นสาวที่เนื้อหอมซะจริงๆเลยค่ะสำหรับสาวแยมมัทธิลาที่ล่าสุดก็มีข่าวว่ากำลังถูกหนุ่มอาร์ตพศุตม์ตามจีบซึ่งงานนี้นางเอกสาวก็ออกมาโต้ทันทีว่าไม่เป็นความจริงค่ะเพราะเป็นเพียงแค่พี่น้องกันเท่านั้นส่วนสถานะตอนนี้ก็ยังโสดสนิทเหมือนเดิมยังไม่มีใครที่คบหาดูใจเป็นพิเศษพร้อมกับยืนยันว่าไม่ได้ปิดกั้นเรื่องความรักแต่อยากจะโฟกัสให้กับเรื่องงานดีกว่าที่ตอนนี้คิวงานถ่ายละครแน่นเอียดเลยค่ะ
คือกับพี่อาร์ตหนูรู้จักพี่อาร์ตอยู่แล้วมันไม่ คือจะไม่รู้จักได้ไงก็เป็นรุ่นพี่ <laughs> ก็เป็นรุ่นพี่ในช่องที่อยู่มานานก็หนูก็เคารพเขาในฐานะพี่น้องค่ะ ก็ไม่มีการจีบไม่มีการคุยอะไรทั้งนั้น เจอกันตามงานต่างๆ ค่ะไม่มีละครอะไรด้วยกันค่ะ แต่ งานอีเวนต์งานช่องงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเจอกันนิ่งสนิท <laughs> ไม่มีอะไรเลย ปกติมากแต่หนู happy ดีนะคะ happy แบบอยู่แบบนี้ happy ดีรู้สึกว่า ความรักมันตอนสำหรับหนูตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลา ใช่หนูอยากตั้งใจเรียนแล้วก็ทำงานไปก่อนเพราะตอนนี้งานก็ท่วมหัวหนูไปหมดแล้ว ก็แค่นี้ก็หนักพอแล้วถ้า คือไม่รู้จะมีใครเข้าใจหนูไหมในเรื่องการเป็นนักแสดงแล้วการไม่มีเวลาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ ทั้งสองฝ่ายก็ต้องเสียใจอยู่แล้วก็เลย ใช่แล้วก็หนูว่าหนูยังไม่พร้อมจริงๆอะค่ะก็ แน่นอยู่เหมือนกันแน่นอยู่เหมือนกันค่ะ
หลังจากที่แจ้งเกิดเป็นกระแสคู่จิ้นกับหนุ่มเพชรธกิจในละครเรื่องบางระจันได้ไม่ทันไรก็มีข่าวลือออกมาว่าบรรดาแฟนคลับอยากให้สาวปรางกัญญ์ณรัณเปลี่ยนเป็นคู่จิ้นกับหนุ่มอเล็กธีรเดชแทนซึ่งงานนี้เจ้าตัวก็ออกมาโต้ทันทีว่าไม่เป็นความจริงแต่ยอมรับว่าตนนั้นก็สนิทกับหนุ่มอเล็กมานานแล้วเพราะเป็นเพื่อนๆในแก๊งและมีผู้จัดการคนเดียวกันโดยไม่หวั่นว่านักแสดงรุ่นพี่อย่างจอยรินลณีจะเข้าใจผิดค่ะพร้อมทั้งบอกด้วยว่าเร็วๆนี้ก็เตรียมจะมีละครเรื่องใหม่ที่แสดงคู่กับหนุ่มเพชรอีกด้วยส่วนสถานะหัวใจในตอนนี้ก็ยังโสดสนิทเหมือนเดิมบอกหากมีแฟนใหม่ไม่ขอคบคนในวงการค่ะ
ตายแล้วถ้าเพชรได้ยินเนี่ยน้อยใจเลยนะ จริงๆใครก็ได้ค่ะ แต่พอดีด้วยความที่อย่างอาเล็กอะไรอย่างเงี้ยเป็นเพราะว่า อยู่ มีผู้จัดการคนเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยคนก็เลยอาจจะมองไปทางนั้นด้วยหรือเปล่ามันมีถ่ายรูปด้วยกันไปออกรายการด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆจริงๆไม่ใช่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวกำลังจะมีละครกับเพชรอีกเรื่องหนึ่งค่ะจริงๆก็รู้จักมานานแล้วค่ะแล้วก็ เจอเวลาไปไหนไปปาร์ตี้สังสรรค์อะไรกันกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีบ้างโอ๊ยไม่ใช่หรอกเขาเล็กนี่ต้องมีข่าวกับพี่จอยเปล่า <laughs> โอ้ยพี่จอยก็รู้จักกันค่ะไม่มีอะไรเหมือนช่วงนี้ไปออกรายการอะไรด้วยกันบ่อยมากกว่าแล้วก็เมาท์มอยเรียกว่าเล็กเนี่ยด่าบังตลอดเวลาดีกว่านะคะ <laughs> แซวกันแซวกันมากกว่าจริงๆก็ถ้ามีก็ดีค่ะก็เคยคุยกันว่าเออถ้าได้เล่นละครด้วยกันคงดีเพราะว่าซีกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยอะไรน่าจะง่ายขึ้นก็รอดูค่ะถ้ามีโอกาสจริงๆโอ๊ยหนูไม่เกี่ยวนะ <laughs> ค่ะก็รู้จักเป็นเพื่อนซีกันมากกว่าจริงๆซีกันมานานแล้วค่ะ จริงๆจิ้นกับใครก็ได้ค่ะจริงๆจิ้นกับใครก็ได้เลยก็อยากมีคู่จิ้นหลายคนก็ได้ ดีค่ะก็ได้เปลี่ยนคู่เล่นละครไปเรื่อยๆจริงๆอยากร่วมงานกับเล็กก็เคยพูดไว้เท่าที่อ่านนะคิดว่าเรื่องนี้ต้องไปตามชอบเขาเนี่ยตอนบางระจันเขามาแบบตามชอบเราอะไรอย่างเงี้ยก็ แอบเครียดเหมือนกัน <laughs> ก็น่าจะเป็นแนวอันนี้ค่อนข้างแบบทันสมัย romantic comedy เลยค่ะก็น่าจะจิ้นมากกว่าเดิมโอ้ยหัวใจว่าง <laughs> ไม่มีเลยค่ะจริงๆ happy ที่เป็นอยู่ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ enjoy กับการอยู่กับเพื่อนกับครอบครัวมากเลยค่ะไม่เมื่อก่อนก็บอกเห็นไหมล่ะไม่เกี่ยวค่ะก็มีค่ะแต่ว่าโอ้มันต้องใช้เวลาเรื่องอย่างเงี้ยแล้วก็เลยไม่ค่อยอยากรีบด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนนอกวงจริงๆชอบคนนอกวงการอยู่แล้วค่ะ
เรียกได้ว่าหลังจากที่แม่ทุมปทุมวดีต้องเข้ารักษาอาการป่วยจากโรค ALS หรือโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงมานานกว่า 3 ปี ก็ทำเอาคนในครอบครัวข้อมูลคดีเศร้าใจไม่น้อย แต่ล่าสุดก็ยิ้มออกกันสักทีค่ะ หลังพ่อรองและลูกสาวยุ้ยปัทมวันที่ได้มาร่วมในงาน Miracle Mushroom ก็เผยถึงอาการป่วยของคุณแม่ทุม ว่าตอนนี้อาการดีขึ้นมากแล้วกว่า 50% สามารถพูดคุยตอบสนองต่อคนรอบข้างได้ดี แต่จะติดอยู่ตรงที่ยังไม่สามารถขยับเนื้อขยับตัวได้และยังคงต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล เพราะไม่สามารถหายใจด้วยตัวเองได้ ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้กังวลอะไร และงานนี้ทั้งคู่ยังฝากมาขอบคุณเหล่าเพื่อนคนในวงการบันเทิง ที่คอยส่งกำลังใจให้มาโดยตลอดค่ะ
อ๋อต้องบอกว่า มันเป็นความมหัศจรรย์มาก ในชีวิตผมก็ไม่คิดว่าผมจะได้เจอสิ่งมหัศจรรย์อย่างนี้ จากทำให้ คุณปทุมวดีเนี่ยจากที่ไม่รับรู้อะไรแล้วนอนไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้น เราไปพูดอะไรก็ไม่สนใจฟังเรา ตาก็ลอย หมอก็บอกว่าหมดทางรักษาแล้ว เราก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะได้มาเจอกับเห็ดซางฮวงหรือเห็ดพิมานตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นความมหัศจรรย์เป็นปาฏิหาริย์สำหรับครอบครัวเราจริงๆ
หลังจากที่ได้ทานเห็ดพิมานไปแค่ประมาณเข้าเดือนที่3อะค่ะ การเปลี่ยนแปลงคือชัดเจนมากจากที่แม่ไม่ตอบสนองเลย เริ่มยิ้ม พอยิ้มเสร็จวันต่อๆมาก็พูดคุยได้ แล้วก็จำได้หมดจำชื่อจริงของคนในครอบครัวได้ หลังจากนั้นก็ตอบสนองเร็วขึ้นเรื่อยๆอะค่ะยังอยู่ค่ะ
อยู่จะ 2 ปีได้3ปีละเขาเกิด
ปัญหาหลักก็คือยังหายใจเองไม่ได้ ก็คือต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่อะไรเงี้ยค่ะ ถ้านำกลับมาบ้านเนี่ยก็ค่อนข้างจะอันตรายใช่ค่ะ
อันตราย ตอนนี้จริงๆแล้วก็ไม่ห่วงอะไรแล้วนะ
คือณวันนี้ทุกวันแทบจะยิ้มแล้วเพราะว่าเห็นจากอาการของคุณแม่ค่อยๆดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นจากที่เริ่มแค่ยิ้มได้พูดได้วันนี้เนี่ยเราถามอะไรปุ๊บ
ใช่ ตอบเลยอืม
ตอบได้เร็ว ตอบได้เร็วขึ้นถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่ได้พูดยาวมากๆแต่ก็คือการตอบสนองเร็วขึ้นอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะแบบคิดในทางบวกเพราะว่าเราจะไม่คิดเผื่อถึงวันที่แบบ
อืม อืมอืม อืมอืม อืม อืมอืม อืม
เอ๊ะวันหนึ่งถ้าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยไม่คิด
ไม่คิด
ณวันนี้เราดูจากอาการที่แม่เป็นเราเห็นแล้วเราชื่นใจเราดีใจอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม เกิน50อะเกิน50ผมรู้เวลานี้ปทุมวดีคนเดิมเริ่มกลับมาแล้วผมถามหยิบแบงค์ขึ้นมาถามยุ้ยแบงค์อะไรหยิบแบงค์ร้อยแบงค์ร้อยหยิบแบงค์พันนี่แบงค์อะไรแม่แบงค์พันแล้วถามนี่เงินของใครเขาบอกเงินของแม่
เงินแม่
<laughs> นี่ปทุมวดีกลับมาแล้ว
จากที่ไม่คุยเลยจากที่ไม่ยิ้มเลยอะไรเงี้ยคือทุกคนเนี่ยจะ ถ้ายุสนิทนะคะก็จะติดตามข่าวแม่อยู่แล้วแล้วคอยถามตลอดบางคนก็มาเยี่ยม
ใช่
จนถึงวันนี้ทุกคนก็แบบดีใจด้วย
ดีใจกับเราอ่ะก็รอว่าหายใจเองได้เมื่อไหร่พากลับแน่
มากๆ
เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วค่ะสำหรับโครงการเด็กปั้นปันความสุขปลูกความรู้สู่อนาคตยั่งยืนซึ่งตลอดระยะเวลากว่า2 เดือนหลังจากเข้าค่ายเด็กปั้นเมื่อช่วงปลายเดือนมีนาคม 2558 น้องๆเด็กปั้นต่างก็แยกย้ายกันไปซุ่มทำโครงการไคเซนเพื่อกลับมาแข่งขันกันในรอบสุดท้ายผลคะแนนจากคณะกรรมการก็ออกมาอย่างเป็นเอกฉันท์โดยโครงการของน้องๆเด็กปั้นที่ได้รับเงินรางวัล 100,000 บาทเพื่อนำไปต่อยอดพัฒนาโรงเรียนของตนให้ยั่งยืนต่อไปได้แก่โครงการ Risk and Share โรงเรียนวชิระธรรมสาธิตโครงการเด็กปั้นปั่นเปลี่ยนโลกสร้างสรรค์สังคมสู่อนาคตที่ยั่งยืนโรงเรียนขามสแกแสงจังหวัดนครราชสีมาและโครงการสร้างสังคมมุ่งส่งเสริมการเรียนรู้จากพี่สู่น้องโรงเรียนแม่ออนวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
และมาปิดท้ายช่วงนี้ครับกันที่เพลงคนไม่เข้าตาจากตั้มเดอะสตาร์ครับ
คิดแล้วมันก็เศร้าใจ มีเพียงความเหงาที่เดินกอดคอตรงนั้น ที่นั่งติดกันเวลาดูหนังคือใคร จะกินจะเดินจะนอนก็เหงา ไม่มีใครเคียงข้างกายไม่มีใครเลย จะมีใครใครรักคนหน้าตาอย่างฉันที่มันธรรมดาไม่เข้าตาเหมือนใครใคร จะมีใครใครไหมที่จะมองแต่หัวใจ จะมีไหมใครที่ใจรักกัน มองเห็นความสำคัญ จะไม่กอดฉันด้วยความเต็มใจ ที่ยอมให้ทุกทุกสิ่ง ที่ตัวฉันมีอยู่จะไม่ทำให้เขาผิดหวังเลยสักครั้ง จะมีใครใครรักคนหน้าตาอย่างฉันที่มันธรรมดาไม่เข้าตาเหมือนใครใคร จะมีใครใครไหมที่จะมองแต่หัวใจ จะมีไหมใครเข้าใจรักกัน